มะโรงมะเสงมะเมียมะแม เดือนพฤษภาคมนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เริ่มต้นจากปีมะโรงก่อนนะครับ ปีมะโรงอย่างตามความเชื่อของคนจีนนะครับ ก็คือเป็นปีที่เขาเรียกว่ามหาอำนาจ และในช่วงไตรมาสที่สองนี้นะครับ ในเรื่องสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สำหรับใครก็ตามที่แบบคนในครอบครัวเนี่ยเจ็บป่วย อาการเจ็บป่วย กลัวว่าจะไม่หาย ถือว่าเป็นโอกาสดีๆเข้ามาครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่ เขาเรียกว่าเจอหมอที่ดี และทำให้สุขภาพของเขาดี และก็แข็งแรงด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินการงานสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะครับ คนปีมะโรงถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ตัวเองดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบกำลังดีเลยนะครับ ดาวใช้ตัวเนี้ยมาอยู่ในดวงของคุณและส่งเสริมในเรื่องของอำนาจในเรื่องของคำพูดของคุณครับ ฉะนั้นขอให้คุณคิดดีพูดดีทำดี อันนี้ดีแน่นอนครับ สำหรับปีมะเสงนะครับ คนที่เกิดปีมะเสงเนี่ยดาวปีเกยดาวเกียบใช้จงเชื่อมั่นในตัวเอง และก็อย่าไปฟังคนอื่นเขามากลงมือทำตั้งใจทำนะครับ อะไรที่เกิดความผิดพลาดแต่ก่อน ลองเอามาคิดดูซิว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนยังไงวะที่แบบจะทำให้งานตัวเนี้ยมันประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หรือได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีมะเสงด้วยนะครับสำหรับปีมะเมียนะครับ ปีมะเมียอย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าคนปีมะเมียเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เดินทางไกลนะครับ ก็จะมีโชคมีลาภแต่ในการเดินทางไกลในครั้งนี้คุณจะต้องเก็บประสบการณ์นะครับ หรือว่าอาจจะไปมองเห็นแบบโอกาสใหม่ๆนะครับ อะไรใหม่ๆ อาจจะไปแบบไปต่างจังหวัด เฮ้ย ไอตัวนี้แบบฉันเคยทำได้ หรือว่าฉันอาจจะแบบเออเอามาเสริมในเรื่องของธุรกิจของตัวเองนะครับ หรือว่าอาจจะไปหาไอเดียใหม่ๆ เพื่อเอามาส่งเสริมธุรกิจตัวเอง ส่งเสริมในเรื่องของงานของตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนปีมะเมียด้วยนะครับสำหรับปีสุดท้ายนะครับหรือว่านักษัตรสุดท้ายก็คือคนปีมะแมนั่นเองครับ คนปีมะแมในช่วงนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่ามีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์นะครับ ไอเดียใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ บางคนอาจจะแบบอยู่กับบ้านนะครับ ดูแค่ทีวีแบบเอ้ยฉันรู้สึกว่าไอ เรื่องเนี้ยฉันน่าจะทำได้ลงมือทำครับ พอลงมือทำโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องไปร้องขอหรือไปอาอาจจะแบบบางคนอยากจะไปกู้เงินเพื่อจะทำธุรกิจตัวนี้ บางครั้งบางทีเมื่อโอกาสเมื่อดวงสมพงษ์เมื่อจังหวะเวลาที่เหมาะสม ดวงของคุณจะไปได้ดีโดยที่คุณคาดไม่ถึงครับ คุณเกิดในสีนักษัตรนี้หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าคุณเกิดในสีนักษัตรนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ